มาจิเรนเจอร์ตำนานจอมเวทแห่งความกล้า หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับขบวนการจอมเวทมาจิเรนเจอร์กันไปแล้ว ตอนนี้ได้เวลามาปิดม่านเรื่องราวของพวกเขาอย่างคร่าวๆ เพื่อให้คุณได้เห็นภาพรวมของการเดินทางของครอบครัวจอมเวทกันครับ โดยซีรีส์นี้ชื่อตอนจะถูกเรียกว่า Stage โดยตัวเลขของแต่ละตอนจะอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษ นอกจากนี้ชื่อตอนของแต่ละ stage จะตามด้วยคาถา ซึ่งเป็นคาถาสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในตอนนั้นๆ โดยคาถาจะแบ่งตามเวทมนต์ของผู้ใช้ดังนี้ มาจิเป็นคาถาของตระกูลโอซู อูซาเป็นคาถาของวูซา โกลูเป็นคาถาของฮิคารุ หรือจอมเวทมัจิชาย มีซาซึ่งมีการใช้เพียงครั้งเดียวเป็นคาถาของเมมี โดยเรื่องราวของมาจิเรนเจอร์จะมีทั้งหมด สาม องค์ด้วยกัน องค์ที่ หนึ่ง การเริ่มต้นและกำเนิดจอมเวท การเดินทางของครอบครัวโอสุเริ่มต้นขึ้นในวันที่พวกเขาได้ค้นพบพลังเวทมนต์ในตัว และต้องเผชิญหน้ากับการบุกรุกของเหล่าปีศาจจากดินแดนนรกอินเฟนเซีย ในการต่อสู้ครั้งแรกแม่ของพวกเขาโอสุมิยุกิได้หายสาบสูญไปทำให้เหล่าพี่น้องต้องก้าวข้ามขึ้นมาเป็นมาจิเรนเจอร์เพื่อปกป้องโลกและออกตามหาแม่ของพวกเขา และต้องต่อสู้กับศัตรูร้ายกาจรวมถึงปริศนาของอัศวินจอมเวทวูซาที่ทำให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งแล้วครั้งเล่า องค์ที่ สอง ความจริงที่เปิดเผย เรื่องราวเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เมื่อปริศนาเกี่ยวกับพ่อของพวกเขาที่หายไปเมื่อ สิบห้า ปีก่อนเริ่มคลี่คลาย ความจริงสุดช็อกได้ถูกเปิดเผยว่าวูซาร์ก็คือโอสุอิซามุพ่อของพวกเขานั่นเอง เหล่าพี่น้องต้องร่วมกันต่อสู้กับคำสาปที่ผนึกจิตใจของพ่อไว้ และในที่สุดพวกเขาก็สามารถช่วยพ่อให้หลุดพ้นจากคำสาปได้สำเร็จ การต่อสู้ในองค์นี้ทำให้เหล่ามาจิเรนเจอร์ได้ปลุกพลังขั้นสุดยอดอย่าง Legend Form ขึ้นมา ซึ่งเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา องค์ที่ สาม บทสรุปสุดท้ายของสงคราม หลังจากที่พ่อกลับมาได้ไม่นานเขาก็ต้องกลับไปทำภารกิจสำคัญ นั่นก็คือการผนึกจอมมารอึนมะเทพสูงสุดของอินเฟนเซีย แต่แล้วการคืนชีพของอึนมะก็สำเร็จด้วยความสูญเสียของทีทันเทพแห่งนรกผู้เลือกข้างความดี เมื่อภัยคุกคามครั้งสุดท้ายมาถึงเหล่ามาจิเรนเจอร์ต้องเผชิญหน้ากับสิบเทวทูตแห่งอินเฟนเซีย และการต่อสู้กับอึนมะที่สามารถกลืนกินกาลเวลาของโลกได้ ในที่สุดด้วยพลังแห่งความกล้าหาญที่ไม่มีวันยอมแพ้ และสายสัมพันธ์ของครอบครัวที่ผูกพันกันมาจิเรนเจอร์ก็สามารถเอาชนะความมืดมิดและนำแสงสว่างกลับคืนสู่โลกได้สำเร็จในที่สุด